รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์
อย่าแม้แต่จะคิดเลยว่าพระเจ้าจะช่วยให้คุณทำในสิ่งที่คุณคิดขึ้นมาเองและพระองค์ไม่ได้เรียกให้คุณทำ สิ่งที่เราทำเพื่อพระเจ้าถึงแม้ว่าจะผ่านจุดที่ยากลำบากมาได้แต่มันมีความสบายใจภายในที่ทำให้คุณรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณควรทำ เพราะว่าทุกคนที่ยังกินน้ำนมนั้น ยังไม่เข้าใจ ในเรื่องความชอบธรรม นั่นมันหมายความว่าอะไร ความหมายง่ายๆก็คือพวกเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นใครในพระคริสต์ และเพราะเหตุนี้เองพวกเขาถึง ไม่สามารถรับการแก้ไขได้ แล้วคุณก็ไม่สามารถเติบโตในพระเจ้าได้ ถ้าคุณยัง ไม่ได้รับการแก้ไข ถ้าสิ่งเดียวที่คุณดื่มคือนมคุณก็ยังไม่เข้าใจในเรื่องของความชอบธรรม คุณอยู่ในโบสถ์แต่คุณก็ยังไม่รู้ว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์ และคุณที่อยู่ในพระคริสต์ ต้องแยกออกจากสิ่งที่คุณทำ อย่างมนุษย์ฉันสามารถทำผิดพลาดบางอย่างได้แต่ฉันก็ยังเป็นลูกของพระเจ้าและพระองค์ก็ยังรักฉันอยู่และพระองค์ไม่มีวันทอดทิ้งฉันและจะทรงทำงานกับฉันถ้าฉันร่วมมือกับพระองค์ และพระองค์ไม่เอาความผิดต่างๆของฉันมาจดบันทึกเอาไว้ รู้ไหมว่าถ้าคุณสามารถเห็นยอดในบัญชีของคุณในสวรรค์ตอนนี้วันนี้มันจะอยู่ที่ศูนย์ เอาล่ะ เราจะมาดูไปด้วยกันฉันอยากจะบอกคุณว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของคนส่วนใหญ่ก็คือ พวกเขาไม่ชอบตัวเอง และคุณเองก็อาจจะไม่รู้ว่า นั่นเป็นปัญหาของคุณแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ที่นี่บางคนอาจจะผ่านจุดนั้นมาได้แล้วแต่ คุณเคยพยายามเป็นเหมือนคนอื่นไหม ขอฉันเห็นมือหน่อยถ้าคุณเคยพยายามเป็นเหมือนคนอื่น บางทีคุณอาจจะเคยได้ยิน พี่คนนั้นที่เป็นนักอธิษฐาน และ เรามีนักอธิษฐานวิงวอนมาที่โบสถ์ของเราครั้งหนึ่ง เธอได้พูดถึงการตื่นขึ้นมาอธิษฐานตีห้าทุกวันและอธิษฐานสี่ชั่วโมง เธอดูเหมือนมีพลังของพระเจ้าจริงๆในตัวเธอและฉันก็คิดว่าโอ้พระเจ้าลูกก็อยากทำอย่างนั้นด้วย คุณไม่สามารถทำในสิ่งที่พระเจ้าให้พระคุณกับเขาที่จะทำสิ่งนั้นได้ คุณสามารถทำในสิ่งที่พระเจ้าได้ให้พระคุณกับคุณที่จะทำ ฉันได้อ่านหนังสือของลอเรนซ์ชื่อว่าฝึกที่จะอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่หลายครั้ง และฉันก็เคยลองทำอย่างที่เขาได้บอกคือการคอยนึกถึงพระเจ้าอยู่ทุกๆหนึ่งนาที จนฉันแทบจะเป็นบ้า และฉันก็ทำไม่ได้ แล้วคุณรู้ไหมว่าฉันมาคิดได้ว่าอะไร ฉันไม่ใช่ลอเรนซ์ และฉันก็ไม่ควรที่จะเป็นลอเรนซ์ ฉันคือจอยซ์ ไมเออร์ อาเมนไหม และฉันคิดว่าบางครั้งคนที่เขียนหนังสือ พวกเขาก็กำลังทำผิด โดยการเอาบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขามีที่พระเจ้าประทานพระคุณให้พวกเขาทำ และพยายามทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาก็ควรทำแบบนี้ด้วยเหมือนกัน ถ้านั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากให้คุณทำ พระองค์จะประทานพระคุณให้คุณทำด้วย แต่คุณไม่ควรใช้ชีวิตของคุณต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอดเวลา และฉันจะบอกบางอย่างกับคุณว่าจนกว่าคุณจะยอมรับตัวคุณได้ และไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา พระเจ้าก็ไม่มีวันที่จะใช้คุณได้อย่างที่พระองค์ทรงต้องการ คุณไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณแค่เป็นตัวของตัวเอง คุณเป็นคนที่ดีและพิเศษ และคุณก็เพียงแค่เป็นตัวของตัวเองเท่านั้น เมื่อไหร่ที่คุณไม่ชอบตัวเอง มันก็จะแสดงออกมาในทุกส่วนในชีวิตของคุณ และโดยเฉพาะในความสัมพันธ์ ถ้าคุณไม่ชอบตัวเอง คุณก็จะไม่ชอบคนอื่นมากเท่าไหร่ด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณเห็นข้อบกพร่องในตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณก็จะคอยหาข้อบกพร่องของคนอื่นด้วย เวลาที่คุณรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับตัวเอง ส่วนใหญ่แล้วคุณก็จะอารมณ์เสียกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือกับคนคนหนึ่ง แต่อย่างหนึ่งคือฉันไม่รู้ตัวว่านั่นคือปัญหาของฉัน ฉันไม่ได้รู้ว่าปัญหาของฉันคือการที่ฉันไม่ชอบตัวเอง เพราะฉันรู้สึกกับตัวเองอย่างนั้นมาตลอดชีวิตของฉัน และหลายครั้งที่เราปกปิดทุกอย่างเอาไว้ และฉันก็ต้องการคนอื่น แต่ฉันก็ทำตัวเหมือนกับว่าฉันไม่ต้องการใครเลย มันถึงเวลาที่เราควรจะหยุดแสดงและเริ่มใช้ชีวิตอย่างแท้จริงสักที ฉันได้สอนพระคัมภีร์อยู่ที่บ้านถึงห้าปี นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของพันธกิจของเรา และในช่วงสองปีแรกฉันก็เริ่มสอนสองวัน วันแรกคือคืนวันอังคารและอีกวันหนึ่งคือพฤหัสตอนบ่าย ฉันไม่ได้รับเงินเลย นั่นเป็นปีแห่งการทดสอบในชีวิตของฉัน คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณต้องได้รับค่าจ้างกับทุกอย่างที่คุณทำเพื่อพระเจ้า แสดงว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติ สามคนตรงนี้ได้ยินที่ฉันพูด มันเกิดอะไรขึ้นกับการทำทุกอย่างเพื่อพระเจ้า เราอยู่ในสถานการณ์การเงินที่ไม่ดีนักแต่ทุกครั้งพระเจ้าช่วยให้เราจ่ายทุกอย่าง เราไม่ได้มีอะไรที่พิเศษแต่พระเจ้าก็ดูแลเราแต่นั่นก็เป็นปีที่ลำบากและเป็นปีแห่งการทดสอบและ และเมื่อฉันมองย้อนกลับไปปีเหล่านั้นเป็นปีที่สำคัญมากเพราะมันสอนให้เราที่จะวางใจในพระเจ้าในเรื่องเงิน และเมื่อเราต้องการจำนวนเงินอย่างที่เราต้องการตอนนี้ คือคุณรู้ไหมว่าเราต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการออกอากาศโทรทัศน์ไปทั่วโลก เวลาที่ฉันบอกว่าฉันออกอากาศรายการโทรทัศน์ไปทั่วโลกถึงหนึ่งร้อยหกภาษาคนก็จะคิดว่าโอ้สุดยอด แต่ฉันจะส่งรายจ่ายของเดือนนึงให้คุณดูและดูสิว่าคุณยังคิดว่ามันสุดยอดไหม และเราก็ยังสามารถที่จะให้ให้ให้และช่วยคนที่ยากจนและคนที่ต้องการ และทำในสิ่งที่เราควรทำ และ ฉันก็รู้สึกว่าพระเจ้าบอกว่า วางสิ่งนี้ลงเพราะเรากำลังจะทำสิ่งใหม่ในตอนนั้นฉันก็นึกว่าพระเจ้าจะทรงนำฉันไปทั่วโลกในวันต่อมา เพราะฉันมีนิมิตที่ใหญ่แต่ปีหนึ่งฉันไม่ได้ทำอะไรเลย และนั่นก็เป็นปีที่ยากมากสำหรับฉันเพราะ นิมิตที่ฉันได้รับจากพระเจ้าได้ถูกทดลองในปีนั้นมันได้บอกกับฉันทุกวันว่าฉันเพี้ยนมันเป็นไปไม่ได้ แต่ฉันขอบอกความลับคุณได้ไหมเวลาที่พระเจ้า ได้วางมือบนคุณสำหรับบางสิ่ง คุณก็เลิกสู้ได้เลยเพราะคุณจะไม่มีวันมีความสุขจนกว่าคุณจะได้ทำในสิ่งที่พระองค์อยากให้คุณทำ และเมื่อมองย้อนกลับไปตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าพระเจ้าทำอะไรในปีนั้นพระองค์สอนฉันให้ฉันเป็นฉัน และการพอใจในการเป็นฉัน และการไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และถ้าคุณฟังฉันสอนอยู่บ่อยๆคุณก็คงได้ยินเรื่องของฉันบางเรื่อง ฉะนั้นฉันก็จะไม่เล่าทุกเรื่องแต่ฉันจะเล่าให้คุณฟังแบบสั้นๆสิ่งที่มารคอยบอกกับฉันก็คือเธอจะต้องทำตัวเป็นผู้หญิงธรรมดาเท่านั้น ไม่รู้ว่าผู้หญิงธรรมดานั้นเป็นยังไง ซูซี่นักแต่งบ้าน หรือ เลิกคิดเรื่องที่จะเป็นคนสอนไปทั่วโลกบ้าบอนี้ แล้วเป็นผู้หญิงปกติธรรมดาซะเป็นเหมือนผู้หญิงปกติทั่วไป ฉันก็ ลองดู และ เพื่อนบ้านของเราก็คนที่ฉันคิดว่าเป็นผู้หญิงธรรมดาทั่วไป เธอ ตัดเสื้อผ้าให้กับครอบครัวฉันก็เลยลองทำบ้าง ฉันตัดกางเกงขาสั้นตัวหนึ่งให้กับเดฟที่กระเป๋ากางเกงยาวกว่าขากางเกง ลูกชายของฉันก็ยังมีจักรเย็บผ้าอยู่มันถูกเก็บอยู่ในห้องเก็บของของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์ และเธอก็มีสวนเธอปลูกมะเขือเทศทุกปีแล้วก็ทำมะเขือเทศกระป๋องแยมมะเขือเทศแล้วก็อะไรอีกหลายอย่าง และเธอก็มาคุย ชวนฉันทำสวนและฉันก็บอกให้เดฟเริ่มขุดดิน แล้วเราก็ปลูก เมล็ดมะเขือเทศ และพยายามกำจัดวัชพืช แล้วพอถึงเวลาที่จะต้องเก็บเกี่ยว เช้าวันหนึ่ง ฉันก็ออกไปดูสวนมะเขือเทศของฉันฉันก็เห็นว่ามันมีแมลงสีดำๆที่จะออกมาตอนกลางคืนมากินมะเขือเทศของฉันจนเป็นรูสีดำทุกลูก บ้านของเพื่อนคนนี้อยู่ไม่ไกลไปจนถึงกำแพงตรงนั้นซึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับฉันและฉันก็คิดว่ามันก็คงจะไปกินมะเขือเทศของเธอด้วย ฉันก็เลยโทรหาเธอและบอกว่าเราเจอปัญหาแล้วล่ะมันมีแมลงมาเมื่อคืนนี้แล้วก็กินมะเขือเทศไปหมดแล้วแล้วเธอก็โทรมาบอกฉันว่ามะเขือเทศของฉันไม่เป็นอะไรเลย ฉันรู้สึกเคืองพระเจ้ามากฉันบอกว่าดูสิลูกอุตส่าห์อธิษฐานวางมือให้กับมะเขือเทศของลูกแล้ว เธอคนนั้นคงไม่ได้อธิษฐานด้วยซ้ำ คือฉันพยายามเป็น ผู้หญิงฝ่ายวิญญาณ ฉันอธิษฐานเผื่อต้นมะเขือเทศ และ พระเจ้าก็บอกว่าเราไม่เคยบอกให้เจ้าปลูกมะเขือเทศฉะนั้นเราไม่มีหน้าที่อะไรที่จะต้องปกป้องมะเขือเทศของเจ้า อย่าแม้แต่จะคิดเลยว่า พระเจ้าจะช่วยให้คุณทำในสิ่งที่คุณคิดขึ้นมาเองและพระองค์ไม่ได้เรียกให้คุณทำ สิ่งที่เราทำเพื่อพระเจ้าถึงแม้ว่าจะผ่านจุดที่ยากลำบากมาได้แต่มันมีความสบายใจภายในที่ทำให้คุณรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณควรทำและอีกอย่างหนึ่งที่ฉันอยากจะบอกกับคุณก็คือพระเจ้าจะไม่เรียกให้คุณทำอะไรที่คุณเกลียด และฉันก็เกลียดจักรเย็บผ้านั้นเอามากๆ คือฉันทนมันไม่ได้เลยฉันไม่ชอบมันเลย และคุณรู้ไหมฉันพยายามเป็นเหมือนเดฟเขาเป็นคุณชายที่ไม่กังวลกับอะไรเลย คือไม่มีอะไรมาสะทกสะท้านกับเขาได้เลย ส่วนฉันก็วุ่นวายไปทั่ว พยายามหาทางออกกับทุกอย่างแต่ฉันก็เป็นเหมือนเขาไม่ได้และฉันก็พยายามเป็นเหมือนภรรยาของศิษยาภิบาลของฉันที่เป็นคนอ่อนหวานใจดีอ่อนโยนและฉันก็พยายามดัดเสียงให้เบาลงให้ฟังดูหวานขึ้น คือฉันทำทุกอย่างทุกๆอย่าง ฉันจะบอกให้ว่าพระเจ้าจะไม่ช่วยคุณให้คุณเป็นเหมือนคนอื่น คุณติดแงกอยู่กับตัวคุณ คุณรู้ไหมว่ามันน่าหดหู่ขนาดไหนที่ต้องใช้เวลาตอนบ่ายกับญาติคนที่คุณไม่ชอบ เอาล่ะ ลองนึกภาพตาม ว่าถ้าคุณต้องใช้เวลาทุกช่วงเวลาอยู่กับตัวคุณเอง ถ้าคุณไม่ชอบตัวเอง เพราะคุณจะหนีจากตัวเองไม่ได้ และคุณก็ต้องเป็นตัวของตัวเอง เพราะคนอื่นถูกจองไว้หมดแล้ว เอาล่ะ ถ้าฉันสามารถมีหนทางที่จะไปได้ด้วยการช่วยเหลือจากพระเจ้า ที่จะช่วยให้คุณยอมรับตัวเอง คือฉันชอบตัวของฉันเอง ฉันชอบที่จะใช้เวลากับตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับตัวเองคนเดียว ฉันไม่จำเป็นต้องมีเสียงอะไรรอบๆตัวฉันตลอดเวลาที่จะหันความสนใจออกจากตัวเอง ฉันชอบตัวฉัน และคุณควรจะรู้สึกอย่างเดียวกันกับตัวคุณเองด้วย คุณอาจจะบอกว่าฉันไม่ชอบน้ำหนักของฉัน ฉันน้ำหนักเยอะเกินไป คือเราไม่ได้กำลังพูดถึงเรื่องน้ำหนัก เรากำลังพูดถึงเกี่ยวกับตัวคุณ มันมีความแตกต่างอยู่ บางทีอาจจะมีบางสิ่งในชีวิตของคุณที่ต้องเปลี่ยน แต่ความรักของพระเจ้าและความรักของคุณไม่ควรอยู่บนพื้นฐานของสิ่งนั้น ให้คุณรักตัวคุณที่พระเจ้าทรงสร้างให้คุณเป็น อาเมนไหม ใช่ ความบาปได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ไป แต่คุณรู้ไหม ฉันไม่รู้สึกว่าฉันเป็นเหยื่อที่ถูกล่วงละเมิด นั่นไม่ใช่ตัวตนของฉัน ฉันเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์ ถ้าฉันเป็นคุณ ฉันจะไม่เรียกตัวเองว่าเป็นเหยื่อ มีคนมากมายในโลกใบนี้ที่มีความคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อ คือมันได้มาถึงจุดที่ว่ามันน่าเกลียดแล้ว มาค่ะ เลิกทำตัวแบบนั้นสักที คุณรู้อะไรไหม เราต่างก็มีความเท่าเทียมกัน คือมีอิสระในการเลือก ใครก็ตามที่ต้องการทำงานหนักและมีโอกาส พระเจ้าจะให้โอกาสนั้นอยู่ตรงหน้า แต่คุณต้องบากบั่นสู้ผ่านบางสิ่ง ฉันต้องบากบั่นผ่านความเจ็บปวด จากการถูกล่วงละเมิด เราทุกคนต่างมีอะไรที่ต้องจัดการในชีวิตของเรา ฉะนั้นเราต้องสู้กับความรู้สึกสงสารตัวเองด้วย ชีวิตของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้เพียงแค่คุณตกลงกับพระเจ้าที่คุณจะไม่รู้สึกสงสารตัวเองอีก อาหารแข็ง ข้อสิบสี่ ฮีบรูบทที่ห้าข้อสิบสี่ อาหารแข็งนั้นสำหรับผู้ใหญ่ สำหรับผู้ที่ฝึกฝนพลังแห่งการหยั่งรู้ของเขา จนสามารถแยกแยะระหว่างดีชั่วได้แล้ว และเริ่มในบทที่หกท่านบอกว่าเพราะฉะนั้นขอให้เราผ่านคำสอนเบื้องต้นเกี่ยวกับพระคริสต์ไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ มีกี่คนที่พร้อมจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วบ้าง คุณเอาจริงไหม คุณพร้อมที่จะออกมาจากขั้นตอนของเด็กทารกแล้วมาเป็นผู้ใหญ่ไหม ซึ่งนั่นหมายถึงว่าคุณจะไม่ได้ทุกอย่างที่คุณอยากได้ คุณจะต้องมีการเสียสละบางสิ่งบางอย่างให้กับคนอื่น ดูคุณหลุดไปแล้วกลับมาก่อน และอย่ามาทำหน้าบึ้งใส่ฉัน ฉันจะสอนดีกว่านี้ ถ้าคุณจะทำหน้าว่าชอบมัน ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ คุณรู้ไหม นี่เป็นคำสอนที่ดีที่สุดสำหรับคุณในวันนี้ ฉันจำเวลาหลายปีเหล่านั้นที่ฉันเสียเวลาไปกับการนั่งสงสารตัวเองทุกครั้งที่ฉันไม่ได้อะไรอย่างที่ฉันอยากได้ ฉันจะบอกคุณว่าเวลาที่คุณมีประสบการณ์มากพอ คุณจะมองย้อนกลับไปและคิดว่าฉันทำอะไรโง่ๆไปนะ ก็มันไม่ยุติธรรมเวลาที่มีคนทำอะไรกับฉันแบบนั้น พูดกับพระเจ้าในเรื่องนั้น ถ้ามีคนทำไม่ดีกับคุณจริงๆ พระเจ้าจะจัดการให้ แต่พระองค์จะไม่ทำถ้าคุณพยายามจัดการด้วยตัวเอง ให้เราผ่านหลักคำสอนเบื้องต้นเกี่ยวกับพระคริสต์ไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ โดยไม่วางรากฐานซ้ำอีกคือเรื่องการกลับใจจากการประพฤติที่นำไปสู่ความตาย เอาล่ะ พระคัมภีร์พูดถึงงานของความตายนั้นก็บ่อยมาก ที่เราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับงานนั้น งานของความตายก็คือการทำงานที่ไม่เกิดผล ที่เราพยายามทำในสิ่งที่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ ตัวอย่างเช่น คุณรู้ไหมว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนตัวคุณเองได้ พระเจ้าเท่านั้นที่เปลี่ยนคุณได้ ฉะนั้นเมื่อคุณถูกตัดสินจากสิ่งที่คุณอ่านหรือคุณได้ยินมาว่าใช่ฉันมีปัญหานั้นอยู่ สิ่งสุดท้ายที่คุณอยากทำก็คือฉันจะเปลี่ยนมันดู ไม่คุณต้องพูดว่าพระเจ้าลูกมีปัญหาในเรื่องนี้จริงๆ ขอบคุณที่พระองค์ทรงชี้ให้ลูกได้เห็นและลูกต้องการเปลี่ยน แต่ลูกทำไม่ได้ถ้าพระองค์ไม่ช่วยลูก พระองค์ต้องการให้เราที่จะพึ่งพาในพระองค์อยู่เสมอ สำหรับคุณฉันไม่รู้แต่ฉันรักที่จะได้เติบโตในพระเจ้า และฉันก็รักเมื่อพระองค์ทรงตักเตือนฉันในสิ่งที่ฉันผิด ถึงแม้ว่าฉันไม่ได้อยากทำอะไรผิดก็ตาม แต่ฉันขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักฉันมากพอที่จะไม่ปล่อยให้ฉันต้องอยู่คนเดียว ฉันไม่โมโหแล้วเวลาที่พระเจ้าให้ฉันได้เห็นบางสิ่ง แล้วฉันก็ โอ้ ขอบคุณพระเจ้า ที่สำแดงให้ลูกรู้ คุณอยากจะเป็นคนโง่ตลอดชีวิตของคุณเหรอที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นผิด ใช่ไหม ถ้าคุณรู้แล้วว่าพระเจ้ารักคุณมากแค่ไหน และคุณนั้นเป็นคนพิเศษมากแค่ไหน แต่คุณไม่สามารถรู้ได้ เพราะเมื่อคุณจดจ่ออยู่ผิดที่ คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ไม่ดีในตัวคุณ แต่ในพระคัมภีร์ได้บอกว่าการมีส่วนในความเชื่อจะเกิดผลมากในความรู้ซึ้งถึงความดีทุกอย่างที่เรามีในพระคริสต์ ฉันขอท้าให้คุณกลับไปบ้านแล้วเขียนข้อดีต่างๆของตัวคุณเอง ฉันอาจจะต้องคิดนานหน่อยนะ ฉันสามารถบอกข้อดีของฉันได้ทันทีเลย ฉันทำงานหนัก ฉันขยัน ฉันไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ฉันยกโทษให้คนอื่นได้เร็ว ฉันรักผู้คน ฉันรักที่จะให้ ฉันรัก รัก รักที่จะให้ มันสนุกมากเวลาให้ ฉันรักที่จะทำให้ผู้คนมีความสุข ส่วนข้อเสียของฉันคือฉันเป็นคนใจร้อน ฉันพยายามลงจากรถ ทั้งๆที่เดฟยังจอดรถไม่สนิท ฉันมักจะมีความคิดนำหน้าไปก่อนหนึ่งก้าวเสมอ พระเจ้ากับฉันกำลังทำงานนั้นอยู่ ฮีบรูบทที่สิบข้อสิบสี่ถึงสิบแปดในฉบับขยายความ มาค่ะ ฉันอยากให้คุณรู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเอง ดีไหมเวลาที่มีคนมาบอกคุณว่าคุณไม่จำเป็นต้องโมโหตัวเองอีกแล้ว และดีไหมที่มีคนมาบอกคุณว่าคุณไม่ต้องพยายามเป็นเหมือนคนอื่น ฉันลองอธิษฐานเหมือนนักอธิษฐานวิงวอนคนนั้น และฉันก็บอกกับครอบครัวของฉันว่า ทุกเช้าสี่ชั่วโมง ฉันจะอยู่ในห้องนี้อธิษฐานอย่าเคาะประตู อย่ารบกวนแม่ แม่จะเข้าเฝ้าพระเจ้า แล้วฉันก็อธิษฐานเกี่ยวกับทุกอย่างที่ฉันคิดได้ และมันก็ใช้เวลาเพียงแค่สี่นาที แล้วฉันก็เดาซิฉันนอนหลับ แต่ฉันไม่ได้บอกใครเรื่องนี้เวลาที่ฉันออกมา ฉันหวังแต่เพียงว่าผู้หญิงคนนั้นคงจะอธิษฐานเผื่อฉันเวลาที่เธอตื่นขึ้นและอธิษฐานสี่ชั่วโมง โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียว อู้ข้อนี้ดีมาก พระองค์ก็ทรงทำให้คนทั้งหลาย ที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้นถึงความสมบูรณ์ตลอดไป และนั่นคือเรา ตลอดไปอย่างสมบูรณ์ คุณชอบคำนี้ไหมสมบูรณ์ ตลอดไป เราคงไม่อยากพลาดหรอกนะสมบูรณ์ ตลอดไป ไม่มีสิ่งใดเหลือให้คุณต้องทำแล้วนอกจากรับเอาเท่านั้น วู้ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงเป็นพยาน แก่เราด้วยให้เรายืนยันสิ่งนี้ เพราะหลังจากที่พระองค์ตรัสว่านี่คือข้อตกลง คำพยานพันธสัญญาซึ่งเราจะทำกับเขาทั้งหลายหลังจากสมัยนั้นพระเจ้าตรัสว่าเราจะจารึกมันไว้ในจิตใจของพวกเขา ไว้ในส่วนลึกในความคิด และความเข้าใจของพวกเขาเราไม่ต้องการข้อบังคับที่เขียนลงบนแผ่นศิลาอีกแล้ว พระเจ้าเขียนไว้ในใจของเราแล้วและถ้าเราฟังเราก็จะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกและอะไรคือสิ่งที่ผิด เวลาที่คุณนินทาใครสักคนคุณก็รู้ว่ามันผิด เวลาที่คุณบอกความลับของใครคุณก็รู้ว่ามันผิด เวลาที่คุณทำไม่ดีกับคนอื่นคุณก็รู้ว่ามันผิด เพราะพระบัญญัติของพระเจ้านั้นเขียนไว้ที่ใจของเรา และพระองค์ก็ตรัสต่ออีกว่า และเราจะไม่จดจำบาปของพวกเขาและการอภัยของพวกเขาอีกต่อไปฮาเลลูยา คุณตื่นเต้นกับสิ่งนี้ไหม เราจะไม่จดจำมันอีกต่อไป วู้พระเจ้าแสนดีจริงๆ